ดีครับสวัสดีนะหน้าคนนะครับผมมื้อนี้เฮ็ดไอ้ ปืนใน ล่มครับผมปืนในแก๊สแอลกอฮอล์เนาะ นี่ครับหลังจากเขาประกอบเสร็จสับแล้วครับผมตอนประกอบบ่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งชมกันว่ามันเป็นแนวหน้าตาแนวใดครับเฮ็ดเองเที่ยแรกครับผม ครับเบิ่งนำกันครับ เมื่อกี้ได้พ่นสเปรย์ไว้แล้วครับผม เดี๋ยวสเปรย์เบิ่งครับ นี่ครับพ่นสเปรย์ไปเบิดป๋องหนึ่งนะครับผมสองกระบอก นี่ครับผมกระบอกแรกครับ สวยงามครับผมเฮ็ดเองครับพ่นสเปรย์ไปเรียบร้อยครับผม ปืนแอลกอฮอล์เนาะ มื้อนี้มีงานครับผมมีงานไอ้ กองบวชครับผม ก็ได้มีเสียงคึกคืนนิดหน่อยครับ เอาลองทดสอบเลยครับผมยิ่งปกติครับ นี่อีกกระบอกหนึ่งครับนั่นน่ะพ่นสเปรย์ไว้ครับ ถ่ายสิเป็นคนละรูปแบบครับนั่นน่ะ นี่เนาะ สวยงามครับผมแตกปกติครับผม นี่ครับ นี่บอกหนึ่ง บอกหนึ่งเนาะสองกระบอกครับผมมือนี้เฮ็ดเรียบร้อยครับ ทดสอบเรียบร้อยแล้วใส่สเปรย์พ่นครับผมสเปรย์ดำ นี่ครับ สเปรย์สีดำพ่นเงาครับผม สวยงามครับ เทื่อแรกได้ครับนี่เฮ็ดไอ้ชมครับเฮ็ดชมเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่เฮา ออกล่าเนาะ หายิ่งหนูครับผม มัน กัดเข้ากัดน้ำครับเฮาก็จัดการครับผม นี่กระบอกหนึงครับ อันนี้แยกชิ้นส่วนพันท้ายได้ครับผมถอดได้เนาะ ครับผมฝากผลงานไปนะครับผมที่ว่าติดตาม ช่องอีสานมานงสายลาครับผม อีสานมาลงสายลาสายยิงเนาะฝากผลงานว่าสิมีปืน แอลกอฮอล์ เฮาสิมีแต้มให้ได้รับชมบ่เดี๋ยวรอติดตามครับนั่นน่ะ ครับผมสวัสดีครับ